Top Up Tourist ครับ เราเป็นบริษัทนะครับแบบที่ได้สร้างเทคโนโลยีขึ้นมาตัวหนึ่งครับ เมื่อ 8 ปีที่แล้ว ชื่อว่า ITS Technology ย่อมาจาก Intelligent Top Up System เป็นแพลตฟอร์มที่ใช้ในการสร้างฐานข้อมูลขนาดใหญ่ คำว่าฐานข้อมูลขนาดใหญ่นะครับ ก็คือ Big Data ครับคำว่า Big Data ก็บอกในโลกนี้ใครเป็นเจ้าของ Big Data คนนั้นมีโอกาสรวยเป็นมหาเศรษฐีครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆครับ บริษัทที่เขาสามารถร่ำรวยนะครับทำเงินเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนล้าน นะครับ ด้วย Big Data ยกตัวอย่างเช่นแอปพลิเคชัน Line ที่เราเล่นกันนี่ Line ก็คือแอปพลิเคชันแพลตฟอร์ม ที่เขาสามารถที่จะสร้างกำไรเป็นแสนแสนล้านจาก Big Data
ธุรกิจของตัวเองนะคะ เข้ามาปักแพลตฟอร์มกับ Top Up Tourist ทำให้เราเนี่ยมีลูกค้ามากขึ้น แล้วก็มีกำไรมากขึ้น ผู้ที่ต้องการจะใช้แพลตฟอร์มนี้เอาสินค้าหรือตัวเองเนี่ยเข้ามารู้จักกับแพลตฟอร์มของบริษัท Top Up Tourist โดยชื่อแพลตฟอร์มว่า ITS นะคะ
สินค้าของบริษัทเป็นสินค้านวัตกรรมทางเทคโนโลยีนะครับผมซึ่ง บริษัทอื่นทั่วโลกไม่มีก็คือแพลตฟอร์มแอปพลิเคชัน ITS ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่ทุกคนเมื่อสมัครแล้ว ทุกคนสามารถที่จะเอาร้านค้าต่างๆ เข้ามาร่วมกับ บริษัท Top Up Tourist เข้ามาร่วมกับแพลตฟอร์ม ITS ได้
เป็นเจ้าของเรียนนานาชาติพรปวีที่บุรีรัมย์นะครับ ก็ สาเหตุที่ได้เข้ามาสู่ Top Up Tourist นะครับ เพราะว่าเรามองเห็นโอกาสเห็นช่องทางนะครับสำหรับแพลตฟอร์ม ITS นะครับของ Top Up Tourist เรานะครับเพราะว่าเป็นแพลตฟอร์มอัจฉริยะนะครับ ที่จะช่วยเหลือทุกคนนะครับ ให้ก้าวสู่ทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ
เป็นภรรยาของท่านรองธนันทรนะคะ รองผู้กำกับสอบสวนบางปะกง วันนี้ ดีใจเป็นอย่างยิ่ง ให้ได้เดินเข้ามาในบริษัท Top Up Tourist โดยที่ไม่เคยคิดและคาดฝันมาก่อน
โอกาสของคนเรามันมีมาแล้ว โอกาสที่ดีๆ ที่มีคนมาแนะนำให้เรารู้ว่าการที่เราได้ใช้โทรศัพท์ในราคาที่ถูกเน็ตแรง และมีรายได้เข้ามาสู่ครอบครัวเราอีก เราก็จะช้าอยู่ทำไม
สวัสดีค่ะ เกดโซล่านะคะ เกดเป็นผู้ประกอบการที่มีบริษัทติดตั้งโซลาร์เซลล์และจำหน่ายอุปกรณ์โซลาร์เซลล์ทุกชนิดค่ะ อย่ามัวแต่กลัว อย่ามัวแต่รอ เพราะว่าโอกาสแห่งความสำเร็จไม่ได้รอคุณนะคะ อย่าให้คนอื่นนำหน้าคุณ แต่คุณจงนำหน้าคนอื่น ขอบคุณค่ะ
โค้ชรักจะมาแนะนำการลดค่าใช้จ่ายในการใช้โทรศัพท์จากเดือนละ300-400 บาท ณตอนนี้มาได้ใช้เดือนละ175 บาท
วันนี้นะครับใครต้องการในเรื่องของไลฟ์สไตล์นะครับใครค้นหาว่าวันนี้ครับคุณต้องการอะไรแล้วคุณยังไม่ได้นะครับที่นี่ตอบโจทย์ให้ทุกคน
นะครับและผมเชื่อว่าจะสามารถสร้างรายได้สร้างยอดขายนะครับแล้วก็กระจายโอกาสนะครับให้กับธุรกิจรากหญ้านะครับในทุกๆภาคส่วนได้เลยนะครับและตอนนี้เราจะเห็นว่านี่เป็นกลุ่มธุรกิจที่เป็น SME นะครับในโคราชนะครับที่เริ่มเอาร้านค้านะครับสินค้าดีๆเข้ามาให้พวกเราได้ซื้อนะครับซื้อกินซื้อใช้กันแล้วนะครับก็เดี๋ยวโมเดลนี้เราจะขยายผู้นำเราจะขยายไปทั่วประเทศเลยนะครับคาดว่าเห็นบอกว่าข้างหน้าเนี่ยจะไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดใช่ไหมครับ
วันนี้มีผู้นำร้อยเอ็ดนะคะร้อยเอ็ดเนี่ยกำลังจะรับโมเดลต้นแบบนี้นะคะแล้วเราโคราชก็สามารถเอาโครงการ SME ของเราเนี่ย
ไปร่วมกัน
ไปโชว์ไปช่วยไปร่วมกันนะคะ
ที่สำคัญนะครับใน Marketplace ของ Top Up Green ก็คือว่า เรามี Big Data นะครับเรามีฐานของผู้บริโภคไว้รออยู่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือสมาชิก Top Up Green ของเราเนี่ยนะครับเราทำธุรกิจกันนะครับด้วยรูปแบบของการบอกต่อไปเรื่อยๆนะครับเชิญชวนกันมาใช้ระบบ ITS นะเชิญชวนกันมานะครับเพื่อจะมาลดค่าใช้จ่าย ในขณะเดียวกันเมื่อเรามีฐานของผู้บริโภคจำนวนมากเกิดขึ้นกระจายไปอยู่ทั่วประเทศนะครับเราก็จะได้เชิญชวนผู้ประกอบการร้านค้าเนี่ยเอาสินค้าดีๆเหล่านี้นะครับเอามาขายในแพลตฟอร์ม ITS